สวัสดีกุ๊กไก่ครับ วันหยุดยาวแบบนี้นะครับ กับไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่น วันนี้นำเสนอเบญจรงค์ เบญจรงค์นานๆนะครับ จะได้มาโชว์ทีหนึ่งเพราะว่าเบญจรงค์นี่มีน้อยเหลือเกินนะครับ กว่าจะได้ลูก กว่าจะโตนะครับ กว่าจะรอดปลอดภัย เบญจรงค์เป็นสีไก่ไทยอีกสีหนึ่งนะครับ ที่เป็นที่นิยมและมีความสวยงามนะครับ เพราะว่าเรื่องของสีนะครับ มันมีตั้งห้าสีในตัวเดียวกัน ทีนี้เบญจรงค์น้อยสองตัวเนี้ยคิดไว้ว่าจะทำเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ตัวผู้ก็เป็นอะไรไม่รู้แล้วนะครับ หงอนเริ่มเป๋ๆล้มๆไปแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ แบบนี้สามารถทำเป็นพ่อพันธุ์ได้ แต่ไก่พวกนี้ก็รู้สึกว่าจะใช้ได้ในเรื่องของเรื่องของสายสายดีอยู่นะครับ ที่ทำไก่ชุดนี้นะครับ เบญจรงค์ชุดนี้เป็นเบญจรงค์แข้งเขียวนะ เบญจรงค์มีสองแข้งแข้งเขียวแข้งเหลืองนะครับ แต่ผมชอบแข้งเขียว อันนี้ตัวผู้นี่สียังไม่ออกนะครับ เรื่องของระยะสร้อยคออะไรพวกนี้ครับ อันนี้ก็มีแววนะ เนี่ยครับ ถ้าพวกนี้มันก็จะออกไล่สีนะครับ ลงมาแล้วก็จะเป็นช่วงปลายๆเป็นคลิปๆเหลืองๆนะครับ แบบนี้เรียกว่างานะครับ อันนี้ทับทิมก็จะออกมานะครับ ก็จะน่าจะสวยอยู่ไก่ตัวนี้ในอนาคตนะครับ ส่วนตัวเมียอกแดงดีนะ นี่ครับสวยแต่ตัวยืดๆอยู่ ยืดๆอยู่นะครับ อืม แต่หน้าเขาสวยนะ ดูนะครับ แต่ว่าอันนี้น้องไก่เพิ่งกินข้าวกับกินน้ำอิ่มนะครับ ก็เลยจะดู มันอิ่มบ่ เนี่ยครับ <laughs> นี่ครับ สวยดีนะ ชวนเพื่อนๆมาเลี้ยงไก่กันเยอะๆฮะ พูดเหมือนเดิมนั่นแหละ ช่วงนี้เทศกาลหยุดยาวเนาะ หยุดตั้งหลายวันนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็ผ่านไปผ่านมา ใครผ่านมาขอนแก่นนะครับ อยากแวะมาชมไก่แจ้ทอมแทม ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีให้มาเลือกสรร มาเลือกชมความสวยงามได้เลยนะครับ กับไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่น ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า เก้า สี่ ห้า เก้า สอง ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า เก้า สี่ ห้า เก้า สอง พูดคำเดิม พูดเหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมคือความรักและความห่วงใยเพื่อนๆครับ สนใจน้องไก่ทักคุยกัน คือถามว่าไก่ทุกตัวมันก็มีตำหนิไหม มันก็มีตำหนินะ อย่างไก่ตัวผู้ตัวนี้ก็ ถ้าพูดเรื่องของตำหนิก็คือหางอัด หงอนเหมือนจะล้มจะเป๋นะครับ แต่เราทำเป็นพ่อพันธุ์ไม่เป็นไรครับ คัดเอา คัดเอาลูกสวยๆนะครับ เพราะว่าไก่ชุดหนึ่งมันจะไปสวยทุกตัวไม่ได้ครับ เป็นไปไม่ได้ครับ เลือกทรงดีนะครับ สายดี ฟอร์มเข้าดีอย่างเงี้ย มีเปอร์เซ็นต์ได้ลูกสวยๆเยอะนะครับ ขายาวเก้งก้าง